เอาล่นไปซ้ายบัด ล่นแล้วล่นแล้ว ได้แล้วครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดียามค่ำครับ เวลาช่วงนี้ก็ประมาณใกล้สิทุ่มแล้วนะครับ มากับบรรยากาศที่สระใหญ่ ที่จะมาออกกำลังกายจักหน่อยนะครับ นอกจากเสื้อยืดข้างในแล้วก็ใส่เสื้อคลุมนำครับพี่น้อง แมงมันหลายครับ แมงหลายแล้วก็เพิ่นตากข้าวเต็มอยู่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ทักทายทุกๆพื้นที่นะครับ นี่ๆๆ พุ้นนะ เพิ่นตากข้าวกันเต็มนะครับ นะ ช่วงนี้ครับ ไฟจัดเต็มแล้วนะครับ สำหรับเส้นทางการออกกำลังกายครับ มาค่ำแล้วครับ ก็เหลือรถอยู่บ่กี่คันนะครับ เบิ่งบรรยากาศครับ เอา เดี๋ยวไปออกกำลังกายกันครับ แมงหลาย แมงหลายพี่น้อง นะครับ ขออนุญาตใส่ฮอตเลกกิ้งนะครับ พร้อมแล้วครับ พี่น้องเฮาก็เริ่มเก็บเกี่ยวครับ เพิ่นก็มาตากข้าวอยู่นี่ กลางเว็นคือสิแดดดีนะครับ โอ้ แสงคืองามแท้ แสงหลอดไฟนะครับ ตอนนี้ขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเฮ็ดสถานที่ให้ได้ออกกำลังกายครับ รู้สึกว่าแสงสว่างรอบสระเลยนะครับ รอบเลยครับ นะฮะ ทุกๆ ห่างสูงสุดก็สิ 50 เมตรนี่แหละครับ นี่แหละครับ ไฟ เพิ่นติดตั้งไว้รอบสระเลยครับ สระนี่ความยาวประมาณ เท่าที่เคยจับความยาวนะครับ 2,200 กว่าเมตรนะครับ อ้าว ต้นไม้ก็ร่มรื่นครับ อากาศดีครับ รู้สึกว่าเย็นสบาย ก็สิมีพี่น้องเพิ่นใช้รถใช้ถนน ขับมอไซค์ ขับรถใหญ่อ้อมสระอยู่ตลอดนะครับ ก็ยังมีพี่น้องเพิ่นย่างออกกำลังกายครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับ พุ้นละ ย่างมา ยังมีเอื้อย ยังมีอ้ายเพิ่นออกกำลังกายอยู่นะครับ เป็นหมู่อยู่นี่ ทุ่ม 2 ทุ่มยังคึกคักอยู่นะครับ ไป ย่างออกกำลังกายกันพี่น้อง มื้อนี้ก็สิประมาณ เอาจัก 2 โลพอนะครับ พอได้สดชื่น อยู่นี่สิเป็นดงเป็ดน้ำครับ พี่น้องเฮามีเป็ดน้ำมีหยัง ถ้าพอลาวมาโกยข้าวบ่น้อเนาะ สงสัยครับ คือสิมาเก็บข้าวละ ตากแล้ว แดดสองแดดนะครับ เนี่ยเอ่ย เราก็ย่างออกกำลังกายอยู่นี่ครับ คุยกันมา เอา
ใช้แต่ที่บ้านอย่างเดียวก็คือใช้ Wi-Fi ที่บ้าน เลยบอกอะไรของมันวะ
ไป พี่น้องอยู่ทางใดกันแน่นะครับ ผู้ลางคนอาจจะกินข้าวกินน้ำกันอยู่นะ เดี๋ยวจะอัปโหลดเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้ ก็ถือว่าได้มาอัปเดตอาการนะครับ เรื่องของสุขภาพ ก็รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นหลายนะครับ หลังจากที่ช่วงนี้ก็มีการควบคุมนะ ปริมาณ บ่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินนะครับ หรือเรื่องของ เขาเอิ้นหยังล่ะ การดูแลสุขภาพนะครับ ก็อาจจะบ่ได้ออกกำลังกายหนักคือแต่กี้นะครับ หรือในส่วนของการพักผ่อนนะครับ ก็มีการพักผ่อนที่เพียงพอนะครับ แล้วก็พยายามคิดในแง่บวก คิดในสิ่งดีๆ นะครับ สำคัญเช่นเดียวกันพี่น้องนะครับ ห่างออกมาประมาณจัก 200-300 เมตร ก็บ่ได้อ้อมสระนะครับ เฮาก็สิแค่เส้นทางตรงนะครับ ใกล้ๆ ย่างไปย่างมาเอานะครับ ฝากไปถึงทุกท่านล่ะครับ ต้องนะ ดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายแน่ หรือเรื่องของการกินข้าวกินน้ำนะครับ ก็สำคัญเช่นเดียวกัน โอ้ สดชื่น สดชื่น บ่ได้มาหลายมื้อนะครับ บ่ได้มาหลายมื้อ เนื่องจากฝนตกแน่ เมือบ้านแน่ ช่วงออกพรรษาก็ไปทำบุญอยู่บ้านนะครับ วันนี้ 31 ตุลาคมครับ มื้ออื่นก็ขอให้โชคหมานสู่ผู้สู่คนนะครับ ได้ตัวใดก็ขอให้โชคๆ หมานๆ เด้อนะครับ แมงหลายครับ แมงหลาย เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องให้เบิ่งบรรยากาศแมงนะครับ อาจจะเข้าตรงเข้าตาได้นะครับ นี่แหละครับบรรยากาศ โอ้ ไฟสะท้อนเข้ามาตรงนี้ เป็นดวงงามครับ กับกล้องพอดีเนาะ พี่น้องเฮาก็ยังสัญจรกันอยู่ นี่คือบรรยากาศครับ ก็เก็บภาพมาฝากมื้อละนิดมื้อละหน่อยก็แล้วกัน พี่น้องที่ติดตามรับชมสิได้บ่เหงานะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่วงวันที่ 3 วันที่ 4 นี่ก็สิได้ลงเวอร์ชั่นพิเศษนะครับ สำหรับงานเพลงดุดันอีหลีนะครับ เดี๋ยวติดตามกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ไปไปไปออกกำลังกายกัน